โจรจับเด็กน้อยภาคหนึ่งเบลอพบมาพวกันานึ่งไปใส่มาใส่ว่าบลอเห็นหน้าเห็นตาได้นี่ไปเป็นตำรวจเป็นผู้ดีเป็นงานม้เดี๋ยวนี่น่ะเป็นจะได้มาจะได้ก็ไปเป็นนักซื้อเปนแล้วไปเป็นกลุ่มเอสไอวีนี่ก็มีเด็กน้อยอันเพาว่าก็จะมีคนรักเด็กน้อยแถวนี้เดแล้วมึงมียังให้กูซอยบ่สั่น เอออยากให้มันไปลาเตเวนเบิ่งอันคนเขาให้แถวนี้ <Okay. S 1> นะโอเคได้ได้โอเคบางทีมันอาจจะเป็นอันคนข้ามอันมันว่าอันบ่าหลอไปเบิ่งลุใส่รป่าใครไปใส่รึเปล่าเฮ้ย ไปวะอยู่เท่านี้นะไปเลยหรอ้ปวะเตะกูป้าบักอันนี้กูให้มันไปซื้อนะเดี๋ยวมันให้มัซ่อมสร้างสมองเดี๋ยวกูต้องไปเบิ้งมันก่อนมันต้องเข

เฮ้ยซงมึงเปน็นยังตื้นตื้นเฮ้ยไปยังมึงขึ้นมาเรากูจะพางไปมงมอง๋อเปน็นยังแล้วอ๋โอโดนมันซึกหนักต่อวันนี้ไป <ว S 2> บอกหลับเลยอ๋อยังไหวอยู่แต่ว่าเลอะมือนี่แหละไปซื้อจับให้ได้แหละโจรพวกนี่นะมึงต้องระวังตัวให้ดีๆมันเป็นโจรของมังเวทเฮ้ยบอกนี่อันเรื่องไซยาสตร์พวกนี้นี่ ถ้าโบเห็นกับตาเนี apter, ่ยโบเสื้อเลยแต่ว่าจังได้ก็ยากเราต้องระวังตัวไว้ก่อนกันดี๋วไปแกโอเคแหละสำนี้เราจะต้องไปซื้อตัวโอเคไปเนี่ยออกมาเดินมือนี่แหละคุณจะสำละแค้นเก่ากับมึงอ๋อม่ใช่มาเนี่ยกับคุณอ๋อ เป็นหน่วย SIV มุ๊ก็้มสัิลาณของประชาสันเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหายไปใช่ปะเฮ้ยมันหายไปใช่ปะอยู่นี่เฮ้ยฮ่าฮ่ามึงเป็นโจรอยู่ไซมึงก็แพ้่ลูกพื้นกูนี่แหละ

ต้องไปเลื่อนสั้นอย่างน่นอนต้องไปเลื่อนสั้นอุ้ยเอามันให้ไปได้ยังได้แบบซัดนี่มันจับกูเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยกูบป็นอาจาเลยกูวมันมีอาคมกูลืมสะกดไว้กูอะไรกูง่ายดอก ได้บักโจทย์นี่ไม่ได้แต่ว่าเล็กน้อยพอดภัยนี่แล้วแต่ว่าเมื่อหน้านี่เราต้องการตำรวจอีกเพิ่มประมาณสองคนหรือว่าสามคนเราต้องเราต้องจับมันได้แน่นอนโจทย์นี่มันมีคาถาเก่งหลายว่าเราต้องห้าคนมีวิสาขุปนัแน่นอนเลย โอ้ติดตามภาคสองล้ออ่ะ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 